หลายคนมองว่าการโสดเป็นช่วงเวลาที่ต้องรีบผ่านให้ไว ราวกับเป็นสถานะชั่วคราวที่ไม่ควรอยู่นานเกินไป บางคนรู้สึกว่าตัวเองขาดอะไรบางอย่าง รู้สึกไม่สมบูรณ์ ราวกับว่าชีวิตจะมีความหมายก็ต่อเมื่อมีใครบางคนเดินเข้ามาเติมเต็มช่องว่างนั้น แต่ความจริงที่ซ่อนอยู่ลึกลงไป กลับบอกเราว่า คนที่อยู่โสดนานๆ จนชินกับการใช้ชีวิตคนเดียว พวกเขามักจะเป็นคนที่เข้าใจชีวิตอย่างลึกซึ้งกว่าใครหลายคน พวกเขาไม่ได้กลายเป็นคนเย็นชาหรือไม่ต้องการความรัก แต่กลับกลายเป็นคนที่มีพื้นฐานจิตใจแข็งแกร่ง และเข้าใจในสัจธรรมบางอย่างที่หลายคนยังไม่ทันได้เรียนรู้ สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ผมกลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งในช่องนิทานธรรม ช่องที่เราจะมาขบคิดและเรียนรู้หลักธรรมะผ่านเรื่องราวและประสบการณ์ชีวิตที่อยู่รอบตัวเรา วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่หลายคนอาจกำลังเผชิญอยู่ หรือเคยผ่านมาแล้ว นั่นคือเรื่องของการใช้ชีวิตโสด และการเรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเองได้อย่างมีความสุข ในสังคมของเราคำว่าโสดมักถูกมองด้วยสายตาที่แฝงไปด้วยความสงสาร บางคนถูกถามบ่อยๆว่าทำไมยังไม่มีแฟน หรือเมื่อไหร่จะแต่งงาน ราวกับว่าการมีคู่ครองคือเป้าหมายสูงสุดของชีวิต และการโสดเป็นสิ่งที่ต้องแก้ไข แต่ถ้าเราหยุดมองการโสดเป็นปัญหา และเริ่มมองมันเป็นโอกาสในการเรียนรู้ เราจะพบว่าช่วงเวลาเหล่านี้กลับเป็นของขวัญอันมีค่าที่ชีวิตมอบให้เรา การใช้ชีวิตโสดไม่ได้หมายความว่าเราไม่ต้องการใคร หรือเราเป็นคนที่ไม่มีใครต้องการ แต่มันคือการเปิดโอกาสให้เราได้หันมามองตัวเอง ได้เข้าใจตัวเอง และที่สำคัญคือ ได้เรียนรู้ที่จะรักและดูแลตัวเองได้อย่างเต็มที่ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ ซึ่งแปลว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน นี่ไม่ใช่การสอนให้เราเห็นแก่ตัว หรือปิดกั้นตัวเองจากผู้อื่น แต่เป็นการเตือนให้เรารู้ว่า ก่อนที่เราจะพึ่งพาใครได้อย่างแท้จริง เราต้องสามารถพึ่งพาตัวเองได้ก่อน หลายคนคงเคยสัมผัสกับความรู้สึกโดดเดี่ยว โดยเฉพาะในยามค่ำคืนที่เหลือแต่เพียงตัวเอง หรือในช่วงเวลาที่เห็นคนอื่นมีคู่ครองเดินเคียงข้างกัน ความรู้สึกเหล่านี้เป็นเรื่องปกติของมนุษย์ เราเป็นสัตว์สังคม เราต้องการความอบอุ่นและการเชื่อมโยงกับผู้อื่น แต่สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนเราไม่ใช่การหลีกหนีจากความรู้สึกเหล่านี้ หรือการปฏิเสธมัน แต่เป็นการเข้าใจมันอย่างลึกซึ้ง และเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันได้โดยไม่ทุกข์ แก่นสำคัญของการใช้ชีวิตโสดอย่างมีความสุข ไม่ได้อยู่ที่การบอกตัวเองว่า ฉันไม่ต้องการใคร หรือฉันแข็งแกร่งพอที่จะอยู่คนเดียว แต่อยู่ที่การเข้าใจในสัจธรรมข้อหนึ่งที่ว่า ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ที่จะอยู่กับเราได้ตลอดไป ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีความไม่เที่ยง หรือที่เรียกในภาษาธรรมะว่าอนิจจัง แม้แต่คนที่เรารักที่สุด แม้แต่ความสัมพันธ์ที่ดูมั่นคงที่สุด ก็มีวันที่ต้องเปลี่ยนแปลงไป ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใดก็ตาม เมื่อเราเข้าใจความไม่เที่ยงนี้อย่างแท้จริง เราจะไม่ใช้ชีวิตด้วยความกลัวว่าจะต้องอยู่คนเดียว หรือรีบร้อนที่จะหาใครสักคนมาเติมเต็มช่องว่างในใจ เราจะเข้าใจว่า การเรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเอง การเรียนรู้ที่จะมีความสุขได้ด้วยตัวเอง คือการสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งที่สุดให้กับชีวิต เพราะเมื่อเราสามารถอยู่กับตัวเองได้อย่างมีความสุข ไม่ว่าจะมีใครเดินเข้ามาหรือเดินออกไปจากชีวิต เราก็จะยังคงยืนหยัดได้อย่างมั่นคง คนที่โสดนานๆ มักจะเข้าใจเรื่องนี้ดีกว่าใครหลายคน พวกเขาไม่ได้เลือกที่จะปิดใจ หรือหนีจากความสัมพันธ์ แต่พวกเขาได้เรียนรู้ที่จะไม่ยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งจนเกินไป พวกเขาเข้าใจว่า ความสุขที่แท้จริง ไม่ได้มาจากการมีใครบางคนอยู่เคียงข้าง แต่มาจากการที่เรามีความสงบและความพอใจในตัวเอง หรือที่เรียกว่าสันโดษ ความสามารถในการยินดีในสิ่งที่มี และไม่คาดหวังให้สิ่งภายนอกมาเติมเต็มความว่างเปล่าภายใน การมีคู่ครองที่ดี การมีครอบครัวที่อบอุ่น สิ่งเหล่านี้เป็นความสุขอย่างหนึ่งของชีวิต แต่ถ้าเราไม่เคยเรียนรู้ที่จะมีความสุขกับตัวเองได้ แม้เราจะมีคนอยู่เคียงข้าง เราก็อาจจะยังรู้สึกว่างเปล่าอยู่ดี เราอาจจะยังคาดหวังให้อีกฝ่ายมาเติมเต็มสิ่งที่เราขาดหายไป และเมื่อพวกเขาทำไม่ได้ เราก็ผิดหวัง เราก็ทุกข์ นี่คือสาเหตุที่หลายคนแม้จะมีคู่ครอง แต่กลับรู้สึกโดดเดี่ยวมากกว่าตอนที่อยู่คนเดียว ดังนั้น การโสดจึงไม่ใช่ช่วงเวลาของการรอคอย หรือช่วงเวลาที่เราต้องทนทุกข์ไปจนกว่าจะมีใครบางคนมาช่วยเรา แต่เป็นช่วงเวลาอันมีค่าที่เราได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญที่สุดบทหนึ่งของชีวิต นั่นคือ การเรียนรู้ที่จะเป็นเพื่อนกับตัวเอง การเรียนรู้ที่จะดูแลตัวเอง และการเรียนรู้ที่จะรักตัวเองได้อย่างแท้จริง ในพระไตรปิฎกมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับพระภิกษุรูปหนึ่งที่ชอบอยู่ป่า ชอบความเงียบ ไม่ค่อยเข้าสังคมกับพระรูปอื่นๆ พระภิกษุบางรูปจึงรู้สึกสงสัยและไปทูลถามพระพุทธเจ้าว่า ทำไมพระรูปนี้ถึงแปลกไปจากคนอื่น ทำไมท่านไม่ชอบอยู่ร่วมกับหมู่คณะ พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า พระรูปนั้นไม่ได้แปลก ท่านเป็นผู้มีสันโดษ มีความยินดีในความสงบ ท่านไม่ได้หนีจากผู้คน แต่ท่านเลือกที่จะใช้เวลาในการพัฒนาจิตใจของตนเอง ท่านเข้าใจว่าการอยู่กับตัวเองอย่างมีสติ มีค่ามากกว่าการอยู่ท่ามกลางผู้คนโดยไม่มีสาระ เรื่องนี้สอนเราว่า ความสงัด หรือที่เรียกว่า วิเวก ไม่ใช่การหนีจากโลก แต่เป็นการให้เวลากับตัวเอง เพื่อที่เราจะได้เข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้ง เมื่อเราอยู่คนเดียว เราจะได้ยินเสียงภายในของเราชัดเจนขึ้น เราจะรู้ว่าเราต้องการอะไรจริงๆ เราเป็นใคร และเราจะดำเนินชีวิตไปในทิศทางไหน สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถเรียนรู้ได้ ถ้าเรายุ่งอยู่กับการเข้าสังคม หรือยุ่งอยู่กับการรักษาความสัมพันธ์ที่ไม่มีคุณค่าอยู่ตลอดเวลา หลายคนอาจจะคิดว่าการอยู่คนเดียวนานๆ จะทำให้กลายเป็นคนที่ไม่เข้าใจความรู้สึกของผู้อื่น หรือกลายเป็นคนเห็นแก่ตัว แต่ความจริงกลับตรงกันข้าม เมื่อเราเรียนรู้ที่จะเข้าใจและเมตตากับตัวเองได้ เราจะสามารถเข้าใจและเมตตากับผู้อื่นได้ดีขึ้นด้วย เพราะเราไม่ได้มองหาความรักหรือการยอมรับจากผู้อื่น เพื่อมาเติมเต็มความว่างเปล่าภายใน เราจึงสามารถให้ความรักและการยอมรับแก่ผู้อื่นได้ โดยไม่คาดหวังสิ่งใดตอบแทน พระพุทธเจ้าสอนเราเรื่อง เมตตาหรือความรักที่ไม่มีเงื่อนไข และเมตตานั้นต้องเริ่มต้นจากตัวเราเองก่อน เราไม่สามารถรักผู้อื่นได้อย่างแท้จริง ถ้าเราไม่รักตัวเอง เราไม่สามารถให้อภัยผู้อื่นได้ ถ้าเราไม่ให้อภัยตัวเอง และเราไม่สามารถยอมรับผู้อื่นได้ ถ้าเราไม่ยอมรับตัวเอง การอยู่โสดจึงเป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้ฝึกฝนเมตตาต่อตัวเองอย่างเต็มที่ มีกี่ครั้งที่เรากลับบ้านมาในยามค่ำคืน รู้สึกเหนื่อยล้าจากการทำงานทั้งวัน แทนที่จะดูแลตัวเอง เราอาจจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลื่อนดูโซเชียลมีเดีย มองดูชีวิตของคนอื่นที่ดูสมบูรณ์แบบ แล้วรู้สึกว่าชีวิตของเราช่างขาดอะไรบางอย่าง หรือบางครั้งเราอาจจะรู้สึกโดดเดี่ยว จนต้องหาใครสักคนมาคุย เพื่อไม่ให้ต้องเผชิญหน้ากับความเงียบภายใน แต่ถ้าเราหยุดสักครู่ หันมามองตัวเอง และถามว่า ตอนนี้ฉันต้องการอะไรจริงๆ เราอาจจะพบว่าสิ่งที่เราต้องการไม่ใช่คนอื่น แต่เป็นความเข้าใจและความอบอุ่นจากตัวเราเองต่างหาก คนที่อยู่โสดนานๆ มักจะเรียนรู้ที่จะฟังเสียงภายในของตัวเอง พวกเขารู้ว่าเมื่อไหร่ที่ต้องการพักผ่อน เมื่อไหร่ที่ต้องการความเงียบ และเมื่อไหร่ที่ต้องการเข้าสังคม พวกเขาไม่ได้บังคับตัวเองให้ทำตามสิ่งที่สังคมคาดหวัง หรือไม่ได้ทำอะไรเพียงเพื่อหนีจากความเหงา พวกเขาเรียนรู้ที่จะเคารพความรู้สึกและความต้องการของตัวเอง และนี่คือรากฐานของความมั่นคงทางจิตใจที่แท้จริง เมื่อเรามีรากฐานที่มั่นคงนี้ เราจะไม่กลัวการอยู่คนเดียว เราจะไม่รู้สึกว่าต้องรีบหาใครสักคนมาอยู่เคียงข้าง เพียงเพื่อไม่ให้โดดเดี่ยว เราจะมีความชัดเจนว่าเราต้องการความสัมพันธ์แบบไหน และเราจะไม่ยอมรับความสัมพันธ์ที่ทำให้เราต้องสูญเสียตัวเอง เพียงเพื่อให้มีใครบางคนอยู่ข้างๆ นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าเรียกว่า ปัญญา ความรู้ความเข้าใจที่เกิดจากการใคร่ครวญและพิจารณาชีวิตอย่างลึกซึ้ง ปัญญานี้ไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน มันเกิดจากการที่เราใช้เวลากับตัวเองอย่างมีสติ มันเกิดจากการที่เราหยุดวิ่งตามสิ่งภายนอก และหันกลับมามองภายใน เมื่อเราอยู่ในความสัมพันธ์ เรามักจะยุ่งอยู่กับการปรับตัวให้เข้ากับอีกฝ่าย ยุ่งอยู่กับการรักษาความสุขของทั้งสองคน จนบางครั้ง ลืมที่จะดูแลตัวเองและฟังเสียงของตัวเอง แต่เมื่อเราโสด เรามีพื้นที่และเวลาที่จะได้สำรวจตัวเองอย่างเต็มที่ เราได้รู้จักกับตัวเองในมิติที่ลึกกว่าเดิม การรู้จักตัวเองนี้เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าให้ความสำคัญอย่างยิ่ง พระองค์ตรัสว่า ความทุกข์ส่วนใหญ่ของมนุษย์เกิดจากความไม่รู้ หรือที่เรียกว่าอวิชชา เราไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรจริงๆ เราไม่รู้ว่าอะไรทำให้เราทุกข์ เราไม่รู้ว่าอะไรทำให้เราสุข เราเพียงแค่ทำตามกระแสของสังคม ทำตามความคาดหวังของผู้อื่น จนลืมที่จะหยุดถามตัวเองว่า นี่คือสิ่งที่ฉันต้องการจริงๆ หรือเปล่า การอยู่โสดนานๆ บังคับให้เราต้องเผชิญหน้ากับคำถามเหล่านี้ เราไม่สามารถใช้ความสัมพันธ์เป็นข้ออ้างในการหนีจากตัวเองได้อีกต่อไป เราต้องเรียนรู้ที่จะจัดการกับความเหงา จัดการกับความกลัว และจัดการกับความไม่มั่นคงภายในใจด้วยตัวของเราเอง และนี่คือบทเรียนที่มีค่าที่สุด เพราะเมื่อเราเรียนรู้ที่จะจัดการกับอารมณ์เหล่านี้ได้ เราจะไม่ต้องพึ่งพาใครมาเป็นยาแก้ปัญหาชั่วคราวอีกต่อไป มีคนจำนวนมากที่เข้าสู่ความสัมพันธ์เพราะความกลัว กลัวว่าจะโดดเดี่ยว กลัวว่าจะไม่มีใครรัก กลัวว่าจะไม่มีคุณค่า พวกเขาหาคู่ครองเพื่อมาเติมเต็มความว่างเปล่าภายใน และเมื่อความสัมพันธ์นั้นไม่สามารถเติมเต็มได้ พวกเขาก็รู้สึกผิดหวังและทุกข์ บางคนก็เลยกระโดดไปหาความสัมพันธ์ใหม่ทันที โดยไม่เคยหยุดถามตัวเองว่า ทำไมฉันถึงต้องการใครสักคนอยู่ข้างๆขนาดนี้ แต่คนที่เรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเองได้อย่างมีความสุข พวกเขาไม่ได้เข้าสู่ความสัมพันธ์ด้วยความกลัวหรือความขาด พวกเขาเข้าสู่ความสัมพันธ์ด้วยความสมบูรณ์ในตัวเอง พวกเขาไม่ได้มองหาใครมาเติมเต็มตัวเอง แต่มองหาคนที่จะเดินทางไปด้วยกัน เป็นเพื่อนคู่คิดที่ดีต่อกัน และเมื่อความสัมพันธ์นั้นสิ้นสุดลง ไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตาม พวกเขาก็ไม่พังทลาย เพราะพวกเขายังคงมีตัวเองอยู่อย่างสมบูรณ์ นี่คือความแตกต่างระหว่างการอยู่คนเดียวกับการมีความสุขกับตัวเอง คนที่อยู่คนเดียวอาจจะยังรู้สึกว่างเปล่าและหิวโหยความรัก แต่คนที่มีความสุขกับตัวเองนั้นมีความสมบูรณ์ในตัวเอง พวกเขาไม่ได้ปฏิเสธความรัก แต่พวกเขาไม่ได้ต้องการความรักเพื่อมาทำให้ชีวิตมีความหมาย เพราะชีวิตของพวกเขามีความหมายอยู่แล้วด้วยตัวมันเอง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือความสงบ และความสงบนั้นไม่ได้มาจากการที่ทุกอย่างเป็นไปตามที่เราต้องการ ไม่ได้มาจากการที่มีคนรักเราหรือชื่นชมเรา แต่มาจากการที่เรามีความสงบภายในใจ ไม่ถูกกวนโดยความปรารถนา ไม่ถูกกวนโดยความกลัว และไม่ถูกกวนโดยความคาดหวัง ความสงบนี้เป็นสิ่งที่เราสามารถสร้างได้ด้วยตัวเอง และเป็นสิ่งที่ไม่มีใครสามารถพรากไปจากเราได้ การอยู่โสดจึงเป็นโอกาสที่ดีที่สุดในการฝึกฝนความสงบนี้ เมื่อเราไม่มีใครมาทำให้เรามีความสุขหรือทุกข์ เราจะได้เห็นว่า ความสุขและความทุกข์นั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนอื่น แต่ขึ้นอยู่กับวิธีที่เรามองและตอบสนองต่อสิ่งต่างๆในชีวิต เราจะได้เรียนรู้ว่า เราสามารถเลือกได้ ว่าจะให้อารมณ์ใดมีอำนาจเหนือเรา และเราสามารถเลือกที่จะสงบได้ทุกเมื่อที่ต้องการ แต่การเรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเองอย่างมีความสุขนั้น ไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเฉพาะในสังคมที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ และเสียงรบกวนมากมาย เรามักจะถูกบอกว่า ความสำเร็จคือการมีคู่ครอง มีครอบครัว มีบ้าน มีรถ มีทุกอย่างที่สังคมกำหนดไว้ และเมื่อเราไม่มีสิ่งเหล่านั้น เราก็รู้สึกเหมือนล้มเหลว รู้สึกเหมือนถูกทิ้งไว้ข้างหลัง นี่คือความทุกข์ที่เกิดจากการเปรียบเทียบ เกิดจากการที่เราวัดค่าชีวิตของเราด้วยมาตรฐานของคนอื่น พระพุทธเจ้าสอนเราให้รู้จักอัปปมาทะ หรือความไม่ประมาท คือการมีสติระลึกรู้ตัวอยู่เสมอว่า เรากำลังทำอะไร คิดอะไร และรู้สึกอย่างไร เมื่อเรามีสติ เราจะไม่หลงไปตามกระแสของสังคม เราจะไม่ทำอะไรเพียงเพราะคนอื่นทำ หรือเพราะคนอื่นคาดหวัง เราจะรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ดีสำหรับเรา และอะไรคือสิ่งที่ไม่เหมาะสม การมีสตินี้จะช่วยให้เราอยู่กับตัวเองได้อย่างมั่นคง แม้จะมีเสียงจากภายนอกพยายามดึงเราไปทางอื่น ในชีวิตประจำวัน การฝึกสติอาจจะเริ่มจากสิ่งเล็กๆน้อยๆ เช่นตอนที่เรานั่งทานข้าวคนเดียว แทนที่จะเปิดโทรศัพท์ดูหน้าจออยู่ตลอด เราลองหันมาให้ความสนใจกับอาหารที่อยู่ตรงหน้า รู้สึกกับรสชาติ กลิ่น เนื้อสัมผัส รู้สึกกับการเคี้ยว การกลืน นี่คือการอยู่กับปัจจุบันขณะ ไม่ปล่อยให้ใจลอยไปที่อดีตหรืออนาคต ไม่ปล่อยให้ใจวุ่นวายกับความคิดที่ไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อเราฝึกเช่นนี้บ่อยๆ เราจะพบว่า แม้กิจกรรมธรรมดาธรรมดาที่ทำคนเดียว ก็สามารถให้ความสุขได้ หรือตอนที่เราเดินเล่นคนเดียวในสวนสาธารณะ เราลองหยุดฟังเพลงสักครู่ แล้วหันมาฟังเสียงรอบตัว ฟังเสียงนกร้อง ฟังเสียงลมพัดผ่านใบไม้ รู้สึกกับลมที่สัมผัสผิวหนังเรา รู้สึกกับฝีเท้าที่ก้าวไปบนพื้น นี่คือการเชื่อมโยงกับโลกรอบตัวในรูปแบบที่ลึกซึ้ง เราจะรู้สึกว่าเราไม่ได้โดดเดี่ยว แต่เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติที่กว้างใหญ่ เป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลที่เชื่อมโยงกันทั้งหมด การอยู่กับตัวเองอย่างมีสตินี้ จะค่อยๆเปลี่ยนมุมมองของเราต่อชีวิต เราจะเริ่มเห็นความงามในสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เคยมองข้าม เราจะเริ่มขอบคุณกับสิ่งที่เรามี แทนที่จะครุ่นคิดกับสิ่งที่เราไม่มี เราจะเริ่มรู้สึกพอใจและสงบมากขึ้น และนี่คือสันโดษที่พระพุทธเจ้าสอนให้เราฝึกฝน ความสามารถในการยินดีในสิ่งที่มี ไม่โลภอยากในสิ่งที่ไม่มี แต่สันโดษไม่ได้หมายความว่าเราต้องหยุดนิ่งหรือไม่ปรับปรุงตัวเอง มันหมายความว่าเราเรียนรู้ที่จะอยู่กับสภาพปัจจุบันของเราได้อย่างสงบ ในขณะที่ก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างมีสติ เรายอมรับตัวเองในทุกๆด้าน ทั้งข้อดีและข้อบกพร่อง โดยไม่ตัดสินหรือรังเกียจตัวเอง นี่คือเมตตาต่อตนเอง ซึ่งเป็นรากฐานของความสุขที่แท้จริง หลายคนที่อยู่โสดนานๆ อาจจะเคยผ่านช่วงเวลาที่ตำหนิตัวเอง รู้สึกว่าตัวเองมีปัญหาหรือไม่ดีพอ คิดว่าถ้าตัวเองดีกว่านี้ ก็คงจะมีคนรักแล้ว แต่ความจริงคือ การที่เราโสดไม่ได้หมายความว่าเรามีปัญหา มันอาจจะหมายความว่าเรายังไม่พบคนที่เหมาะสม หรือเรายังไม่พร้อมสำหรับความสัมพันธ์ หรือบางทีชีวิตอาจจะต้องการให้เราใช้เวลานี้ในการเรียนรู้บางอย่างที่สำคัญกว่า การให้อภัยตัวเอง การยอมรับตัวเอง และการรักตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข เป็นสิ่งที่ยากที่สุด แต่ก็สำคัญที่สุด เราอาจจะทำผิดพลาดมาในอดีต เราอาจจะมีข้อบกพร่องหลายอย่าง แต่ทุกคนก็เช่นกัน ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ ไม่มีใครไม่เคยทำผิด และไม่มีใครไม่มีข้อบกพร่อง สิ่งที่สำคัญคือ เราเรียนรู้จากความผิดพลาดเหล่านั้น และเราเติบโตขึ้นจากมัน ไม่ใช่ขังตัวเองอยู่ในกรงของความผิดและความละอาย เมื่อเราให้เมตตากับตัวเอง เราจะพบว่าการอยู่กับตัวเองไม่ได้น่ากลัวเลย แต่กลับเป็นสิ่งที่สวยงามและมีค่า เราจะค้นพบความลับมากมายเกี่ยวกับตัวเอง ค้นพบความฝันที่เราฝังไว้ ค้นพบความสามารถที่เราไม่เคยรู้ว่ามี และค้นพบว่าความสุขที่แท้จริงนั้น ไม่ได้อยู่ที่ไหนไกล แต่อยู่ภายในใจของเราตลอดมา และเมื่อเรามีความสงบนี้ ไม่ว่าเราจะอยู่คนเดียวหรืออยู่กับใคร เราก็จะมีความสุข เพราะความสุขของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ภายนอก แต่ขึ้นอยู่กับสภาวะภายในที่เรามี นี่คือสิ่งที่คนโสดนานๆได้เรียนรู้ และนี่คือสมบัติที่มีค่าที่สุด ที่พวกเขาจะนำติดตัวไปตลอดชีวิต ถ้าเรามองย้อนกลับไป เราจะเห็นว่า คนที่อยู่โสดนานๆ จนเรียนรู้ที่จะมีความสุขกับตัวเองได้ พวกเขามักจะเป็นคนที่มีความเข้มแข็งภายใน พวกเขาไม่ได้กลายเป็นคนเย็นชาหรือไม่ต้องการใคร แต่กลับกลายเป็นคนที่มีความรักอันล้นเหลือในใจ เพราะพวกเขาไม่ได้หิวโหยความรักจากภายนอก พวกเขาจึงสามารถให้ความรักได้ โดยไม่คาดหวังอะไรตอบแทน พวกเขาเข้าใจในสัจธรรมแห่งความไม่เที่ยง จึงไม่ยึดติดกับสิ่งใดจนเกินไป และเมื่อต้องเผชิญกับการสูญเสีย พวกเขาก็สามารถปล่อยวางได้อย่างสงบ นี่ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาไม่เสียใจหรือไม่เจ็บปวด แต่หมายความว่าพวกเขารู้วิธีที่จะอยู่กับความเจ็บปวดนั้นได้ โดยไม่จมอยู่ในนั้น พวกเขารู้ว่าความเจ็บปวดก็เป็นอนิจจังเหมือนกัน มันจะค่อยๆผ่านไป และพวกเขาจะยังคงยืนหยัดอยู่ได้ เพราะพวกเขามีรากฐานที่แข็งแกร่งในตัวเอง นี่คือผลของการฝึกฝนที่จะอยู่กับตัวเองอย่างมีสติและมีเมตตา ดังนั้น การโสดจึงไม่ใช่ช่วงเวลาที่ต้องรีบผ่านให้เร็ว หรือช่วงเวลาที่ต้องอาย แต่เป็นช่วงเวลาอันมีค่า ที่เราควรใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เป็นช่วงเวลาที่เราสามารถลงทุนกับตัวเองได้อย่างเต็มที่ ลงทุนในการเรียนรู้ ลงทุนในการพัฒนาตัวเอง ลงทุนในการสร้างความมั่นคงภายใน และลงทุนในการเข้าใจชีวิตอย่างลึกซึ้ง สิ่งเหล่านี้จะเป็นทุนชีวิตที่มีค่าที่สุดที่เราจะพกติดตัวไปได้ตลอด ไม่ว่าชีวิตจะพาเราไปทางไหน และที่สำคัญที่สุดคือ เมื่อเราเรียนรู้ที่จะมีความสุขกับตัวเองได้แล้ว ถ้าวันหนึ่ง เรามีโอกาสได้เข้าสู่ความสัมพันธ์ใหม่ เราจะไม่เข้าไปด้วยความหิวโหยหรือความขาด แต่เราจะเข้าไปด้วยความสมบูรณ์ เราจะสามารถรักและเคารพอีกฝ่ายได้อย่างแท้จริง โดยไม่พยายามเปลี่ยนแปลงพวกเขาให้มาเติมเต็มสิ่งที่เราขาดหายไป เราจะสามารถให้พื้นที่และอิสระแก่พวกเขา เพราะเรารู้ว่าทุกคนต้องการความเป็นตัวของตัวเอง และเราเองก็มีความมั่นคงพอที่จะไม่ต้องควบคุมหรือยึดครองใคร ความสัมพันธ์ที่เกิดจากความสมบูรณ์เช่นนี้ จะมีความแข็งแกร่ง และยั่งยืนกว่าความสัมพันธ์ที่เกิดจากความขาด เพราะทั้งสองฝ่าย ไม่ได้พึ่งพากันเพื่อความอยู่รอด แต่เลือกที่จะอยู่ด้วยกัน เพราะต่างเพิ่มคุณค่าให้กับชีวิตของกันและกัน และถ้าวันหนึ่ง ความสัมพันธ์นั้นต้องสิ้นสุดลง ทั้งสองฝ่าย ก็จะสามารถปล่อยวางกันได้ด้วยความเคารพและขอบคุณ ไม่ทิ้งแผลเป็นที่ลึกและขมขื่นไว้ในใจ สำหรับคนที่กำลังอยู่ในช่วงโสดอยู่ในตอนนี้ ผมอยากฝากข้อคิดเล็กๆน้อยๆไว้ให้ลองนำไปปฏิบัติ ข้อแรก ให้เราหยุดมองการโสดเป็นปัญหาที่ต้องแก้ไข แต่มองมันเป็นโอกาสในการเติบโต ใช้เวลานี้ในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นทักษะ งานอดิเรก หรือความรู้ที่เราสนใจ เพราะเมื่อเรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำ เราจะไม่รู้สึกว่างเปล่า ข้อสอง ฝึกการมีสติในกิจวัตรประจำวัน เริ่มจากสิ่งเล็กๆ เช่น การทานข้าวอย่างตั้งใจ การเดินอย่างมีสติ หรือการสังเกตลมหายใจของเรา สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้เราอยู่กับปัจจุบันขณะ และลดความวิตกกังวลเกี่ยวกับอดีตและอนาคต ข้อสาม เจริญเมตตาต่อตัวเอง หยุดตำหนิตัวเอง หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ยอมรับว่าเรามีทั้งข้อดีและข้อบกพร่อง และนั่นก็เป็นเรื่องปกติ ให้กับตัวเองเหมือนที่เราให้กับเพื่อนที่เรารัก ข้อสี่ สร้างความเชื่อมโยงที่มีคุณภาพ แม้เราจะไม่มีคู่ครอง แต่เราสามารถมีความสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัว เพื่อน หรือคนในชุมชนได้ ความรักและความอบอุ่น ไม่ได้มีเฉพาะในความสัมพันธ์แบบคู่รักเท่านั้น และสุดท้าย เรียนรู้ที่จะอยู่กับความเงียบ อย่ากลัวช่วงเวลาที่เหลือแต่เพียงเราและความคิดของเรา เพราะนั่นคือเวลาที่เราจะได้ยินเสียงที่แท้จริงจากภายใน และเข้าใจตัวเองได้ลึกซึ้งที่สุด การเดินทางสู่การเป็นคนที่มีความสุขกับตัวเองนั้น ไม่ใช่เส้นทางตรง มันมีขึ้นมีลง มีวันที่เรารู้สึกเข้มแข็ง และมีวันที่เรารู้สึกอ่อนแอ มีวันที่เราสงบ และมีวันที่เราโดดเดี่ยว แต่ทุกๆวันที่เราเลือกที่จะอยู่กับตัวเองอย่างมีสติและมีเมตตา เราก็กำลังก้าวไปข้างหน้าอีกก้าวหนึ่ง เราก็กำลังสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งขึ้นอีกนิดหนึ่ง และเมื่อเวลาผ่านไป เราจะพบว่าเราไม่ได้กลัวความเงียบอีกต่อไป เราไม่ได้รู้สึกว่างเปล่าเมื่ออยู่คนเดียว แต่กลับรู้สึกสงบและสมบูรณ์ในตัวเอง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระไตรปิฎกว่า ผู้ใดเป็นเกาะแก่ตน เป็นที่พึ่งแก่ตน ไม่แสวงหาที่พึ่งอื่น ผู้นั้นจักเป็นผู้เลิศกว่าผู้อื่น คำสอนนี้ไม่ได้หมายความว่าเราต้องโดดเดี่ยวหรือปฏิเสธความช่วยเหลือจากผู้อื่น แต่หมายความว่าเราต้องสร้างความมั่นคงภายในให้กับตัวเองก่อน เพื่อที่เมื่อคลื่นลมของชีวิตมาเยือน เราจะยังคงยืนหยัดได้ เพื่อที่เมื่อทุกสิ่งรอบตัวเปลี่ยนแปลงไป เราจะยังคงมีที่ยืนที่มั่นคงอยู่ภายในใจ การโสดนานๆจึงไม่ใช่โทษ ไม่ใช่ความล้มเหลว และไม่ใช่สิ่งที่ต้องอาย มันคือของขวัญที่ชีวิตมอบให้เรา เพื่อเรียนรู้บทเรียนอันมีค่า มันคือโอกาสที่เราจะได้สร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่งที่สุดให้กับชีวิต คนที่ผ่านช่วงเวลานี้มาอย่างมีสติและมีเมตตา พวกเขามักจะกลายเป็นคนที่เข้าใจชีวิตอย่างลึกซึ้ง เป็นคนที่มีเมตตากรุณาต่อตัวเองและผู้อื่น เป็นคนที่ไม่ต้องพึ่งพาความรักจากภายนอกเพื่อให้รู้สึกมีคุณค่า และเป็นคนที่สามารถให้ความรักได้อย่างบริสุทธิ์ โดยไม่คาดหวังสิ่งใดตอบแทน ดังนั้น หากคุณกำลังอยู่ในช่วงเวลาของการโสด อย่ารีบร้อนที่จะหาใครมาเติมเต็มช่องว่างในใจ ให้เวลากับตัวเอง เรียนรู้ที่จะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของตัวเอง เรียนรู้ที่จะดูแลและรักตัวเองอย่างเต็มที่ เพราะเมื่อคุณเรียนรู้ที่จะมีความสุขกับตัวเองได้แล้ว ไม่ว่าจะมีใครเดินเข้ามา หรือเดินออกไปจากชีวิต คุณก็จะยังคงยืนหยัดได้อย่างมั่นคง คุณจะมีความสุขที่ไม่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ภายนอก และนั่นคือความสุขที่แท้จริงที่สุด จงจำไว้ว่า การอยู่คนเดียวกับความโดดเดี่ยวเป็นสองสิ่งที่ต่างกัน คนที่โดดเดี่ยวคือคนที่รู้สึกว่าตัวเองขาดอะไรบางอย่าง แต่คนที่อยู่คนเดียวอย่างมีความสุข คือคนที่รู้สึกสมบูรณ์ในตัวเอง ความแตกต่างอยู่ที่ทัศนคติและการฝึกฝน ไม่ได้อยู่ที่ว่ามีคนอยู่ข้างๆหรือไม่ ยิ่งเราโสดนาน ยิ่งเราเรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเองได้ดีขึ้น ยิ่งเราเข้าใจตัวเองมากขึ้น และยิ่งเราสร้างความมั่นคงภายในที่แข็งแกร่งขึ้น นี่คือสมบัติที่มีค่าที่สุดที่เราจะพกติดตัวไปได้ตลอดชีวิต ในท้ายที่สุดแล้ว ชีวิตของเราไม่ได้ถูกกำหนดด้วยว่าเรามีคู่ครองหรือไม่ แต่ถูกกำหนดด้วยว่าเรามีความสงบและความสุขภายในหรือไม่ ถูกกำหนดด้วยว่าเราเข้าใจและรักตัวเองได้มากแค่ไหน และถูกกำหนดด้วยว่าเราสามารถมองโลกและผู้คนรอบตัวด้วยสายตาที่เปี่ยมด้วยเมตตาแค่ไหน เมื่อเรามีสิ่งเหล่านี้ เราก็มีทุกสิ่งที่จำเป็นสำหรับชีวิตที่มีความสุขอย่างแท้จริงแล้ว ก่อนที่เราจะจบบทสนทนากันในวันนี้ ผมอยากให้ทุกท่านลองหยุดสักครู่ วางมือลง หลับตา และถามตัวเองว่า ตอนนี้ฉันรู้สึกอย่างไรกับตัวเองและกับชีวิตของฉัน ไม่ต้องตัดสิน ไม่ต้องแก้ไข แค่รับรู้และยอมรับความรู้สึกนั้น นี่คือจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเองอย่างมีสติและมีเมตตา หากเรื่องราววันนี้สร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณ หรือทำให้คุณมองการโสดในมุมมองใหม่ ผมขอเชิญชวนให้คุณกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องนิทานธรรม เพื่อไม่พลาดบทสนทนาเกี่ยวกับธรรมะและชีวิตในตอนต่อๆไป และหากคุณมีเรื่องราวหรือประสบการณ์ที่อยากแบ่งปัน ผมยินดีที่จะรับฟังในคอมเมนต์ข้างล่าง ขอให้ทุกท่านมีความสุข มีความสงบ และมีเมตตากรุณาต่อตัวเองและผู้อื่น จนกว่าเราจะพบกันใหม่ในบทสนทนาหน้า สวัสดีครับ